สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับกับผมนะครับจอร์จฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันพฤหัสนี้ เราก็ยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยุโรปเช่นเดิมนะครับแต่ก่อนเราจะเข้ารับชมคลิปฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยครับ ผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเราเริ่มกันที่ตัวที่ผมได้กดบิลส่งให้สมาชิก VVIP นะครับคู่ VVIP นะครับผมให้ไปที่เชลซีนะครับในราคาปปคู่นี้กินเต็มครับเชลซีชนะ 1-0 นะครับ ก็สมาชิก VVIP ท่านใดที่ตามก็เฮงๆรับทรัพย์กันไปอีก1วันนะครับส่วนผลฟุตบอลที่ผมได้วิเคราะห์ที่หน้าช่องไว้5คู่นะครับคู่แรกครับอตาลันตาชนะ 2-0 คู่นี้กินเต็มครับช่วงที่ผมวิเคราะห์นั้นเป็นช่วงที่บอลต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่ที่2ครับมาดริดเสมอกับบาร์เซโลนา 2-2 คู่นี้เสียครับคู่ที่3ครับเวสต์แฮมชนะ 2-0 คู่นี้กินเต็มครับคู่ที่4ครับคู่ VVIP นะครับเป็นสเปอร์แพ้เชลซี 1-0 กินเต็มครับและคู่ที่5ครับอินเตอร์มิลานเสมอกับยูเวนตุสไป1-1 คู่นี้กินเต็มครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการสมัครสมาชิก VVIP ก็แอดไลน์มาได้นะครับที่ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VIP นี้กันได้ครับสำหรับสมาชิก VVIP ที่จะได้รับนะครับก็จะมีทีเด็ดบอลเต็งทีเด็ดบอล VVIP และก็แนวทางสเต็ปที่ผมคัดสรรเพื่อทำกำไรพร้อมส่งให้ทุกท่านในทุกๆวันเลยครับ วิเคราะห์บอลวันพฤหัสที่ 13 มกราคม พศ 2565 นะครับคู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับเป็นกลุ่ม A นะครับจะเป็นคู่ระหว่างเจ้าภาพแคเมรูนครับเจอกับทีมชาติเอธิโอเปียนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาร์ทออมนิสปอร์ตปอปียานะครับเตะกันในเวลา 5 ทุ่มตรงเลยนะครับเรามาดูอันดับและตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับแคเมรูนนะครับลงเล่นไปแล้ว1นัดนะครับเป็นนัดเปิดสนามนะครับก็เป็นแคเมรูนครับเอาชนะบูกินาฟาโซมาได้2-1นะครับก็มีอยู่3แต้มส่วนเอธิโอเปียนะครับอยู่อันดับที่4แข่งไปแล้ว1นัดเนี่ยแพ้ให้กับเคปเวิร์ดไป1-0 เอธิโอเปียก็ยังไม่มีคะแนนเรามาดู head to head ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับเคยเจอกันอยู่1ครั้งนะครับในปี 2016 เป็นแคเมรูนครับเสมอกับเอธิโอเปียไป0-0นะครับฟอร์ม10นัดหลังสุดในทุกรายการของทั้ง2ทีมนี้นะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการของแคเมรูนนะฮะเก็บชัยชนะไปได้7นัดเสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่แคเมรูนนะครับเอาชนะบูกินาฟาโซมาได้2-1ในนัดเปิดสนามครับผม ส่วนเอธิโอเปียนะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้2นัดเสมอ3แล้วก็แพ้ไป5เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่เอธิโอเปียนะครับแพ้ให้กับเคปเวิร์ดไป1-0ในนัดแรกนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแคเมรูนนะครับวันนี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะไม่มีเลยนะครับเรียกได้ว่าขุมกำลังของหมอผีแคเมรูนอยู่กันครบเลยครับในเกมวันนี้นะครับแคเมรูนก็จะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับโดยที่กลางรับนะครับก็จะใช้ซามูเอลกูเอะนะครับตรงกลาง 4 คนนะครับก็จะมีมูมีเอ็นกามาเลเปียกุนเด้ฟองซอมบูอองกิซ่าแล้วก็คาวโตโกเอกองบี้นะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้นะครับก็จะใช้แวงซองอาบูบาก้าลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับส่วนเอธิโอเปียนะครับก็จะมีผู้เล่นติดโทษแบนอยู่1รายก็จะเป็นยาเลตบาเย่นะครับนอกนั้นเนี่ยเอธิโอเปียขุมกำลังหลักก็อยู่กันครบเนื่องจากไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาเลยนะครับผมโดยวันนี้ครับเอธิโอเปียจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ3ประสานในหน้าวันนี้ก็ใช้อัมมาเนลเกเบไมเคิลเกตาเน่เคเบเดแล้วก็อบูเบเกอร์นาเซอร์นะครับคู่นี้เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็ทั้ง2ทีมนี้นะครับเป็น2ทีมที่ชื่อชั้นคุณภาพผู้เล่นเนี่ยต่างกันอย่างลิบลับนะครับแคเมรูนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นทีมระดับท็อปของทวีปแอฟริกาอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังแคเมรูนจะไม่แข็งแกร่งเหมือนเมื่อ10 ปีก่อนนะครับแต่ก็ระบบทีมช่วงหลังนี้ก็ดูดีบวกกับการเล่นในบ้านเนี่ยทำให้แคเมรูนมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับส่วนเอธิโอเปียนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นทีมรองบอลของทวีปแอฟริกาเลยก็ว่าได้นะครับผลงานเนี่ยที่ผ่านมาก็ดูดีเล็กน้อยนะครับจากการที่ 5 นัดหลังสุดของเอธิโอเปียในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้1เสมอ2แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับ1ในเกมที่เสมอเนี่ยเป็นเกมที่เสมอในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เจอกับกาน่าเรียกได้ว่าก็เจอทีมระดับหัวแถวของแอฟริกาเอธิโอเปียก็พอสู้ได้เหมือนกันนะครับส่วนแคเมรูนนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก็ต้องบอกได้เลยว่าแคเมรูนเก็บชัยชนะมา 5 นัดรวดในทุกรายการเลยนะครับฟอร์มก็กำลังเข้าที่เข้าทางเลยนะครับสำหรับแคเมรูนอย่างที่บอกนะครับทั้งชื่อชั้นตัวนักเตะนะครับค่อนข้างจะห่างและแตกต่างจากเอธิโอเปียเป็นอย่างมากนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเป็นหมอผีแคเมรูนต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบ2นะครับจากเรทราคานี้นะครับถ้าจะเลือกมองฝั่งใดฝั่งหนึ่งในคู่นี้นะครับผมยังมองว่าเกมวันนี้เจ้าบ้านอย่างแคเมรูนเนี่ยน่าจะชนะค่อนข้างแน่เลยนะครับซึ่งในเกมวันนี้แคเมรูนก็จะปูพรมบุกถล่มแหลกใส่ทีมอย่างเอธิโอเปียอย่างแน่นอนนะครับและแมตช์นี้ผมมองว่า 2 ลูกเนี่ยแคเมรูนน่าจะมีนะครับซึ่งถ้ายิง 2 เม็ดเนี่ยแคเมรูนเองก็จะได้กินไป1หูนะครับฉะนั้นครับคู่นี้นะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่แคเมรูนลุ้นเม็ด3ฟันธง ไปกันที่คู่ที่2นะครับเป็นศึกโคปาอิตาเลียในรอบ 16 ทีมครับเป็นคู่ระหว่างนาโปลีครับเจอกับฟิออเรนติน่าคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอดิเอโกอาร์มันโดมาราโดน่านะครับเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนในศึกกันโชซินิอากันหน่อยครับเจ้าบ้านครับนาโปลีฮะอยู่อันดับที่3ครับแข่งไปแล้ว 21 นัดเนี่ยชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 37 เสียไป 15 ประตูมีอยู่ 43 คะแนนครับส่วนฟิออเรนติน่านะครับอยู่อันดับที่ 7 ครับแข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ไป 8 เกมยิงได้ 34 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 32 คะแนนครับ มาดู Head to Head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ ผลงานที่เคยเจอกันครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดเป็นนาโปลีครับเอาชนะได้ 6 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับ เรามาเช็คฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของนาโปลีเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมนะครับ เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่นาโปลีเปิดบ้านเอาชนะซามโดเรียมาได้1-0ครับ ส่วนทีมเยือนฟิออนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับ เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ฟิออครับบุกไปแพ้กับโตริโนแบบพลิกล็อกมา 4-0ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนาโปลีนะครับ วันนี้จะไม่มีชื่อของคาริดูคูลิบาลี อดัมอูนัส แล้วก็อองเดฟองอองกิซ่า 3 รายที่ติดไปรับใช้ชาติในศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ แล้วก็อีก 4 รายนะครับที่มีปัญหาด้านโควิด -19 ก็จะเป็นมาริโอลุย เออร์วิงโรซาโน อเล็กซ์เมเลส แล้วก็เควินมันกุยนะครับและผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บติดค้างอยู่ 1 รายก็จะเป็นลอเรนโซ อินซิเย่ตัวรุกกัปตันทีมนะครับวันนี้คาดว่าจะไม่มีชื่อลงเล่นนะครับโดยวันนี้ครับคาดว่านาโปลีนะครับภายใต้การคุมทีมของลูซาโน สปาลติจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับตัวรุก 3 ตัวนะครับวันนี้ก็จะใช้มาเตโอโปลิตาโน ดินส์มาเทนแล้วก็เอลยิปเอลมัสนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้อันเดียเปตันยานะครับส่วนฟิออเรนติน่าทีมเยือนนะครับภายใต้การคุมทีมของวิเซนโซ อิตาเลียโนนะครับความพร้อมในวันนี้จะไม่มีชื่อของริคาโด ซอตทิลกับมาโกเบนาซี่2รายที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับหนึ่งรายที่บินกลับไปรับใช้ทีมชาติก็จะเป็นซอฟยานอัมราบัตที่กลับไปใช้ทีมชาติโมร็อกโกในศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าอิตาเลียโนจะวางระบบ 4-3-3 นะครับตรงกลาง 3 คนเนี่ยก็จะใช้ยูเซฟมาเล่เอลิกปูกาแล้วก็จาโคโมโบนาเวนตูล่านะครับโดยที่ 3 ประสานในหน้าวันนี้จะใช้โชนาดองอิโกเน่ดูซานวลาฮวิดแล้วก็ริคาโดซาโปนาร่านะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับในเกมวันนี้นะครับถ้าเจอกันในแบบสถานการณ์ปกติแบบที่ตัวผู้เล่น full team เนี่ยในคู่นี้ผมมองว่านาโปลีดูเหนือกว่าเยอะแล้วก็ทีเด็ดที่ขาดของฝั่งนาโปลีนะครับจะมีหลากหลายแต่ทั้งสองทีมนี้นะครับมาเจอกันในช่วงที่ผู้เล่นต้องกลับไปรับใช้ชาติผู้เล่นที่ติดโควิด -19 แล้วก็ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วนะครับฝั่งที่เสียหายมากกว่าก็จะเป็นฝั่งนาโปลีเจ้าบ้านนะครับเนื่องจากเสียขุมกำลังหลักไปหลายตัวเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นอินซิเย่คูลิบาลีอองกิซ่าไมโอลุยหรือแม้กระทั่งโลซาโนเองนะครับเรียกได้ว่าตัวที่ไม่มีชื่อวันนี้นะครับจะเป็นตัวหลักทั้งหมดเลยส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดนะครับนาโปลีก็เริ่ม drop ลงมาแล้วนะครับจากที่ก่อนหน้านี้มีฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างมากนะครับ นาโปลี 5 นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับซึ่งเกมที่แพ้นะครับสังเกตดูดีๆนะครับเป็นเกมที่แพ้ให้กับสเปเซียกับเอมโปลีมาในศึกกันโชทั้ง 2 นัดเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการแพ้ให้กับทีมที่ไม่น่าจะแพ้เลยนะครับส่วนฟิออเรนติน่านะครับผลงานระยะหลังก็ดูดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะใน 5 นัดหลังสุดฟิออเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม แต่ว่าเกมล่าสุดเป็นฟิออนะครับแพ้แบบพลิกล็อกให้กับโตริโนมา 4-0 เรียกได้ว่าเกมนี้ฟิออเรนติน่าก็เสียฟอร์มไปเหมือนกันนะครับแต่ในวันนี้ครับตัวหลักของฟิออเรนติน่าก็อยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นริคาโด ซาโปนาร่าโบนาเวนทูล่าหรือแม้กระทั่งศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างดูซานวลาโฮวิชที่ในฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นไป 20 นัดกดไปแล้ว 16 ประตู เรียกได้ว่าฟอร์มตอนนี้กำลังร้อนแรงจริงๆครับสำหรับวลาโฮวิช เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่นาโปลีต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้นะครับฟิออเรนติน่าที่มีขุมกำลังตัวหลักอยู่ครบกว่า ฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับผมคิดว่าเกมวันนี้ฟิออน่าจะมายันได้ แล้วก็จะมีตัวทีเด็ดในเกมรุกอย่างดูซานวลาโฮวิช เป็นตัวป่วนอันตรายในแดนหน้าในวันนี้ เชื่อว่านาโปลีจะมีปัญหาเรื่องเกมรุกอย่างแน่นอน แล้วก็วันนี้คาดว่าถ้านาโปลีจะชนะจริงๆนะครับคาดว่าจะชนะไม่เกิน1ลูกฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่ายันได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ เป็นคู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดครับ เจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ก็เป็นรายการซูเปอร์สเปนิชคัพนะครับ ซึ่งจะเตะกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม King Fahd International Stadium นะครับ เตะกันในเวลาตี 2ตรงครับผม เรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้ในลาลิก้ากันหน่อยนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับอยู่อันดับที่ 4 ครับ แข่งไปแล้ว 20 นัด ชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ไป 5 เกม ยิงได้ 33 เสียไป 24 ประตู มีอยู่ 33 คะแนนครับ ส่วนแอตเลติกบิลเบานะครับอยู่อันดับที่ 9 ครับ แข่งไปแล้ว 21 นัด ชนะ 6 เสมอ 10 แพ้ไป 5 เกม ยิงได้ 20 เสียไป 17 ประตู มีอยู่ 28 คะแนนครับผลงานที่เคยเจอกันหรือว่า head to head นะครับนับย้อนกลับไป 10 นัดหลังสุดเป็นแอตมาดริดเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับแอตมาดริดครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่แอตมาดริดบุกไปเสมอกับบียาเรอัลมาได้ 2-2 ครับส่วน 10 นัดหลังสุดในฤดูกาลของบิลเบานะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่บิลเบาบุกไปเสมอกับอาราเบสมาได้ 0-0 ครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด่นคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้ครับ เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับ เป็นศึกฟุตบอล EFL คาราบาวครับ คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับ เจอกับอาร์เซนอลนะครับ ก็เป็นคู่ตกค้างจากการเลื่อนมาจากนัดที่แล้วนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับ เตะกันในเวลา 2:45 ครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกกันหน่อยนะครับลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับที่ 3 ครับ แข่งไปแล้ว 20 นัด ชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ไป 2 เกม ยิงได้ 52 เสียไป 18 ประตูมีอยู่ 42 คะแนนครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับอยู่อันดับที่ 4 ครับ แข่งไปแล้ว 20 นัด ชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ไป 7 เกม ยิงได้ 33 เสียไป 25 ประตูมีอยู่ 35 คะแนนครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ Head to Head นับย้อนกลับไป 10 นัดหลังสุดลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 4 แล้วก็อาร์เซนอลครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดนะครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของลิเวอร์พูลครับเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ เกมล่าสุดเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะชูบิลี่ทาวน์มาได้ 4-1 ในศึกฟุตบอล FA ครับนะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัด แล้วก็แพ้ไป 4 เกมนะครับ เกมล่าสุดเป็นเกมที่อาร์เซนอลบุกไปแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์มา 1-0 แบบพลิกล็อกในศึกฟุตบอล FA ครับเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากฝั่งลิเวอร์พูลนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บตอนนี้เริ่มเหลือน้อยลงแล้วนะครับก็จะมีอยู่ 3 รายที่มีอาการบาดเจ็บก็จะประกอบไปด้วยนาธานีเอลฟิลิปฮาวิเอเลียตแล้วก็ติอาโกอาคันตาล่านะครับส่วนใน 2 รายนี้ที่กำลังเรียกความฟิตอยู่นะครับก็จะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กับอลิซองเบเกอร์นะครับหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นนีวอกออริกีนะครับแล้วก็ 3 รายที่กลับไปรับใช้ทีมชาติในศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นครับก็จะเป็นนาบี้เกตาซาดิโอมาเน่แล้วก็โมเมดซาร่าครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าเจอเก้นคอปจะจัดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มลงสู้ศึกกับอาร์เซนอลนะครับผู้รักษาประตูใช้เคเลเฮอร์ยืนเฝ้าเสาในวันนี้นะครับกองหลัง 4 คนครับฝั่งขวาวันนี้จะใช้เจมิเนอร์ฝั่งซ้ายก็จะเป็นแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันคู่เซนเตอร์ฮาฟก็จะเป็นเจอร์มาติบจับคู่กับเวอร์จิลฟันได้นะครับกลาง 3 คนครับจะใช้ฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับ3ประสานในด้านหน้าวันนี้จะใช้อเล็กซ์ออกเล็กชัมเบอร์เลนโรเบโตเฟมิโนแล้วก็ดิเอโกโชตานะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีฟลอรินบอลโลกัน 1 รายนะครับ2รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นชาเคเฮโรโทมิยาสุเอมิลสมิธโลนะครับแล้วก็ 4 รายที่กลับไปรับใช้ทีมชาติก็จะมีเปียร์อมิกโอบาบิยองโมเมดเอลนินี่นิโคลัสเปเป้แล้วก็โทมัสปาเตนะครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่ามิเกลอาร์เตต้าจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะใช้แบเลโน่ครับแนวรับ 4 คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นโทมิยาสุฝั่งซ้ายก็จะเป็นคีรันเทียนี่คู่เซนฮาฟก็จะใช้กาเบรียลมาร์กอนเยสจับคู่กับเบนไว้นะครับ ตรงกลาง 2 คนนะครับจะใช้กานิชาก้าเล่นคู่กับมาตินโอเดกาดซึ่งถอยต่ำลงมาเล่นในตำแหน่งนี้นะครับ3แนวรุกครับวันนี้ใช้กาเบรียลมาตินเนลลี่เอมิลสมิธโลแล้วก็บุยโกซาก้าโดยที่หน้าเป้าวันนี้ครับก็จะวางอเล็กซานเดร์ลากาเซตลงล่าตะข่ายในวันนี้นะครับ คู่นี้เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับทั้งสองทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่มีผลงานก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะดูดีนะครับ แต่เนื่องด้วยลิเวอร์พูลครับช่วงที่ผ่านมานะครับฟอร์มการเล่นเริ่ม drop ลงไปเพราะว่านักเตะหลายรายนะครับทั้งติดโควิดทั้งมีอาการบาดเจ็บแล้วก็กลับไปรับใช้ชาติเนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลครับมีตัวผู้เล่นได้เลือกใช้งานได้น้อยมากนะครับจึงทำให้ผลงานที่ออกมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่5เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับชนะไปได้1นัดคือเกมล่าสุดนะครับแล้วก็เสมอ3แพ้ไป1เกมนะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับ5เกมหลังสุดชนะไป3แพ้ไป2โดยที่อาร์เซนอล2เกมหลังสุดเป็นการแพ้มา2นัดรวดเลยนะครับซึ่งลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จะมีข่าวดีตรงที่ว่านักเตะหลายๆรายกลับมาเป็นตัวจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นเฟมิโนจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับซึ่งต่างจากอาร์เซนอลนะครับที่ยึดผู้เล่นชุดนี้ชุดหลักมาอยู่ระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นอาร์เซนอลเริ่มจะออกทะเลไปบ้างแล้วนะครับยิ่งนัดล่าสุดเป็นการแพ้กับฟอเรสต์นะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็เรียกได้ว่าส่งผลกระทบต่อความมั่นใจภายในทีมอีกทั้งเกมวันนี้นะครับก็ต้องมาเจอผู้เล่นชุดที่ดีสุดของลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับต้องมาดูกันครับว่ามิเกลอาร์เตต้าจะแก้เกมแบบไหนนะครับ rate ราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อปปนะครับจาก rate ราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้นะครับทั้ง2ทีมค่อนข้างจะสูสีกันนะครับซึ่งลิเวอร์พูลเองนะครับได้ตัวหลักกลับมาสู่ทีมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วแล้วก็เรียกได้ว่ายังขาดเพียงไม่กี่ตัวส่วนอาร์เซนอลฟอร์มเริ่มแกว่งนะครับแล้วก็จะเห็นได้ชัดจาก2นัดหลังแล้วก็ที่ผ่านมาเป็นอาร์เซนอลกรำศึกหนักมาโดยตลอดทำให้สภาพความพร้อมความฟิตเป็นรองลิเวอร์พูลค่อนข้างมากฉะนั้นครับตรงนี้นะครับจะเป็นความได้เปรียบของเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลเกมนี้ผมจึงมองไปที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลคาดว่าน่าจะไม่พลาดและก็คาดว่าลิเวอร์พูลเองจะเฉือนชนะได้คู่นี้ครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลเฉือนชนะฟันธง ไปกันที่คู่ที่5นะครับเป็นคู่ระหว่างเอซีมิลานครับเจอกับเจนัวนะครับคู่นี้ก็จะเป็นศึกโคปาอิตาเลียจะเตะกันที่สนามซานซิโร่นะครับเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนในศึกกัลโช่เซเรียอาของทั้ง2ทีมนี้กันนะครับเอซีมิลานครับอยู่อันดับที่2ครับแข่งไปแล้ว21นัดชนะ15เสมอ3แพ้ไป3เกมยิงได้46เสียไป23ประตูมีอยู่48คะแนนครับ ส่วนเจนัวนะครับอยู่อันดับที่19ครับแข่งไปแล้ว21นัดชนะ1เสมอ9แพ้ไป11เกมยิงได้20เสียไป39ประตูมีอยู่12คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ10นัดหลังสุดเป็นมิลานครับเก็บชัยชนะได้7นัดเสมอ2แล้วก็เป็นเจโนครับชนะได้1นัดครับฟอร์ม10นัดหลังสุดในทุกรายการของทั้ง2ทีมนี้นะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการของ AC มิลานเก็บชัยชนะไปได้6นัดเสมอ1แล้วก็แพ้ไป3เกมนะครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่มิลานนะครับบุกไปเอาชนะ AC เวนิสมาได้3-0ครับส่วนเจนัวนะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้1นัดเสมอ3แล้วก็แพ้ไป6เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่เจนัวนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับสเปเซียไป1-0ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มกันที่ฝั่งเอซีมิลานนะครับ โดยวันนี้นะครับเอซีมิลานก็ยังจะขาดผู้เล่นตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บติดเชื้อโควิด แล้วก็ไปรับใช้ชาติในศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพอยู่หลายรายเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ตัวหลักที่จะไม่มีชื่อในวันนี้ก็จะเป็นฟิยาโกโทโมริ อิสมาเอลเบนนาเซอร์ ฟองเคซี่ แล้วก็โฟเดบัลโลตูเล่นะครับโดยวันนี้นะครับเอซีมิลานก็จะยึดผู้เล่นชุดเดิมที่ลงสู้ศึกในนัดที่แล้วนะครับอาจจะมีสลับบ้างบางตำแหน่งนะครับโดยที่สเตฟานโนปิโยลี่นะครับจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับตรงกลาง 2 คนนะครับก็จะมีเตมิเอบากาโยโกกับลาเดคูนิชนะครับแล้วก็ 3 แนวรุกเนี่ยวันนี้จะมีจูเนียร์เมสซิอัสดานิเอลมาดินีแล้วก็ลาเฟลเลอานะครับหน้าเป้าวันนี้คาดว่าจะใช้โอลิเวียชีลูลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับส่วนเจนัวนะครับภายใต้การคุมทีมของอังเดเชฟเชนโกนะครับวันนี้ครับเจนัวจะไม่มีชื่อของโดมินิโกคิสเซโตกับลอเรนแซเป้นะครับสองรายที่มีปัญหาด้านโควิดที่ต้องกักตัวก่อนนะครับแล้วก็เจนัวจะมีข่าวดีก็ตรงที่จะได้นิโคโลโลเวล่านะครับกองกลางตัวเก่งที่หายจากอาการบาดเจ็บลงเล่นนัดนี้ได้อย่างแน่นอนครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าเชฟเชนโกจะวางระบบ 3-5-2 นะครับคู่หน้าวันนี้ก็จะใช้ฟิลิเป้เซไซโดจับคู่กับศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างโกรันปานเดสลงล่าตะข่ายคู่กันในวันนี้ครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับในเกมวันนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับแต่เนื่องด้วยฟุตบอลนี้เป็นฟุตบอลถ้วยนะครับก็เรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมอาจจะส่งผู้เล่นตัวหลักผสมตัวสำรองลงมาสู้ศึกนะครับซึ่งผมยังมองว่าเกมวันนี้บอลถ้วยนะครับเจนัวคาดว่าจะไม่เน้นเท่าบอลเซเรียอานะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับมิลานนะครับ 5 นัดหลังสุดเก็บชัยชนะมาได้ 3 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มของมิลานก็ค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับจากที่ชนะมา 3 นัดรวดแล้วนะครับส่วนเจนัวนะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเรียกได้ว่าเจนัวเจอทีมระดับไหนเนี่ยมีโอกาสแพ้ได้หมดเลยนะครับยิ่งมาดูนัดล่าสุดเป็นการแพ้กับสเปเซียทีมที่เกรดเดียวกันเนี่ยก็ยังแพ้ทำให้เจนัวเองนะครับดูทรงแล้ววันนี้น่าจะรอดยากนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ AC มิลานต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับจากเรทราคานี้นะครับ มองดูทั้ง2ทีมนะครับคุณภาพผู้เล่นนะครับฟอร์มการเล่นและก็ระบบทีมเนี่ย ฝั่งเจ้าบ้าน AC มิลานดูเหนือกว่าเยอะนะครับทั้งกองหลังที่เหนียวแน่นแล้วก็มีเกมรุกที่เฉียบคมนะครับทำให้เกมวันนี้มิลานนะครับคาดว่าน่าจะผ่านเข้ารอบไปได้แต่จากเรทราคาลูกครึ่งนะครับเราต้องมาลุ้นกันหน่อยครับว่าวันนี้ครับมิลานนะครับจะยิงได้กี่ลูกนะครับฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้าน AC มิลานลุ้นเม็ด2ฟันธง ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ5คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับเป็นศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นครับก็จะเป็นแคเมรูนกับเอธิโอเปียคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่แคเมรูน คู่ที่ 2 ครับนาโปลีกับฟิออในศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลีย คู่นี้ผมเลือกลองที่ฟิออครับ คู่ที่ 3 นะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดเจอกับแอตเลติกบิลบาโอนะครับคู่นี้ก็เป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้ ถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้นะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ครับ คู่ที่ 4 ครับเป็นลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลในศึกคาราบาวครับคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ลิเวอร์พูลและคู่ที่ 5 ครับโคปาอิตาเลียคู่ระหว่างมิลานเจอกับเจนัวคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่มิลานลุ้นเม็ด2กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้กันได้ครับอย่างที่บอกนะครับแค่เพิ่มผมเป็นเพื่อนท่านก็ได้รับทีเด็ดในทุกๆวันเลยครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางผู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน ถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ